ผอคะ งานวันนี้ผอใส่ชุดอะไรเหรอคะ
งานวันนี้ ไม่มีเวลาจะหาเลยค่ะ จะมาตรงมาแต่งอะไรไม่แต่ง จะมาตรงมาแต่งอะไรไม่แต่ง ไม่แต่ง
พี่แตงโมคะวันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ
ไม่รู้เลยอ่ะไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าอะไรไว้เลยเนี่ยมัวแต่ยุ่งทำงานมากเลย
ครูฝ้ายคะ วันนี้ครูฝ้ายแต่งตัวเป็นอะไรคะ
วันนี้เหรอคะ
ค่ะ
ไม่น่าได้แต่งค่ะเนี่ย งานใกล้จะเริ่มแล้วแต่ว่ามันไม่มีเวลาเลย ยังแป๊บนึงนะ
พลอยคะงานวันนี้ใส่ชุดอะไรคะพี่
ไม่มีเวลาเลยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย ต้องทำงานตลอดเวลาเลยอะค่ะ ไม่แต่งค่ะ
ครูจูคะ วันนี้แต่งตัวเป็นอะไรอะคะ
โอ้ยยังไม่ได้เตรียมเลยค่ะ เตรียมไม่ทันเลยค่ะ
ครูสุคะ วันนี้ครูสุแต่งตัวเป็นอะไรคะ
โอ้ยติวชิงทุนทั้งวันจะเอาเวลาที่ไหนไปแต่งคะ
ครูพาวครูพาววันนี้ใส่ชุดอะไรคะ
หาชุดไม่ได้เลยค่ะ ไม่รู้จะใส่อะไร น่าจะไม่ได้ใส่ค่ะ
คะ งานวันนี้พี่กบแต่งชุดอะไรเหรอคะ
พี่ยังไม่มีชุดเลยค่ะ
ครูคะวันนี้ใส่ชุดอะไรคะ
ไม่แต่งไม่ใส่ค่ะ ไม่ได้ซื้อไม่มีเวลา
ครูเบนคะ วันนี้ใส่ชุดอะไรอะคะ
ไม่ได้แต่งเลยค่ะ วันนี้ถ่ายวิดีโองานกิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด
ครูเฟิร์นคะ วันนี้ใส่ชุดอะไรคะ
โอ้พี่ฟ้าหนูยังยกนมให้เด็กไม่เสร็จเลยค่ะ ไม่แต่งค่ะวันนี้
พี่ฟ้าคะ
อืม
งานวันนี้พี่ฟ้าใส่ชุดอะไรเหรอคะ
งาน งานอะไร
งานสัปดาห์ห้องสมุดค่ะ
ห้องสมุด อ๋อเล่นแน่